เมนูแรกคือซ่าปลา ในหม้อคือต้มปลา ฟด บกบกบกบ เอาปลาใส่ครับ เอาปลาใส่ครับผม สาธิต ท่านนายกกำลังจะเอาปลาใส่ครับ นายกจะเอาปลาใส่ นายกกมลเอาปลาลงหม้อครับ ลงหม้อครับ ลงหม้อ โอ้โห ฝีมือนายกเด้อ บ่เป็นฝีมือประชาชนเด้อ นายกเฮ็ดกับข้าวให้กินเด้อมื้อนี้เด้อ ท่านนายกกมล ปิ่นแก้วนะครับผม โอ้ คงปิ่น <laughs> ท่านนายกกมล คงปิ่น ส่ายครับ ส่ายเอวครับ ส่ายเอวนายก ท่านนายกส่ายเอวครับผม คุณนายร่วมเชียร์ครับ คุณนายร่วมเชียร์ บรรพต ยาฟองกำลังเยี่ยมชมแต่ละทีมครับผม มาตรวจการเองเลย ย่านเอาแนวตะพืดตะพือให้กรรมการกินครับ กรรมการต้องมาดูเอง <laughs> ซ่าปลาเสร็จแล้ว ซ่าปลาเสร็จแล้วจากปู่โฮมครับ ท่านนายกทอมสันครับ คุณนะ โอ้ย แอวแม่ครัวไปสุด
หน้าตาพ่อครัวละเป็นตานัวโดยธรรมชาติในลาบของท่าน
นัวโดยธรรมชาติ บ่ใส่ผงชูรส
บ่ใส่ผงชูรส
ใส่ตั้งแต่อายิโนโมโตะ
เออ ได้การอยู่ ในส่วนของแม่ครัวผู้ช่วยสองคนบ่ได้เฮ็ดหยัง ยกโป้อย่างเดียว
โดยตัวผู้กำกับโดยตรง
และตอนนี้แม่ครัวของเทศบาลตำบลธาตุคำกำลังใส่สูตรลับของทางตำบลลงไปแล้ว
แม่นหยังสูตรลับอะ
ใบมะกรูดคั่ว และพ่อครัวก็กำลังคน ขอเสียงเขาแก้วมาเลย โอ้ย เบ่งบานเทศบาลเขาแก้วมันจะมาเบ่งบานกระดอกกระเดือแท้ ใส่เสื้อลายดอกมาของมันเป็นบุญสงกรานต์นะโลด
เอ้า
ฮะ
วันนี้เขาแก้วนำทีมโดยท่านนายกจิรวดีครับผม วันนี้ไม่เป็นไทยดำครับ วันนี้เป็นไทยดอกครับผม ใส่เสื้อลายดอกมาสู่ผู้สู่คนเรียกอุ้ยหุยดีให้ ตอนนี้แต่งพาข้าวเรียบร้อยแล้ว ไทยดำบ้านเฮา เขาแก้วบ้านเฮาแต่งพาข้าวสามพาเรียบร้อยแล้ว ว้า เด็ดงามแต่ว่า เมนูแรกซ่าปลา เมนูที่สองต้มปลา และเมนูที่สามอะไรครับผม
ตำส้ม
เมี่ยงปลาครับ เมี่ยงปลา
ว่าแม่นตำส้มคือว่าตำคักตำแน่กระดอกกระเดือแท้
เออ เบิ่งแต่แม่ครัวก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอก
สำหรับแม่ครัว สำหรับเชฟของเทศบาลเขาแก้วมาในชุดไทยดำ
เออ แม่
มาในชุดไทยดำเต็มยศ
ดูแต่หุ่นแม่ครัวก็กินขาดทุกพูดที่พี่หาย
ลักษณะของแม่ครัว ลักษณะของแม่ครัวในกินข้าวแช่ทำอาหารอร่อย ตอนนี้เทศบาลเขาแก้วกำลังเริ่มปรุงรสแล้ว ปาได้รับการกระซิบจากวงในมาบอกว่าตอนนี้เทศบาลเขาแก้วอยู่ในช่วงรัดเข็มขัด
เป็นยังไง
อยู่ในช่วงประหยัดงบประมาณ เนื่องจากเสื้อที่ใส่มาเป็นเสื้อที่แล้วมาจากงานสงกรานต์ มันสีเหลืองคือกันก็เลยได้อยู่ มันสีเหลืองคือกันก็เลยได้อยู่
เพราะว่าเพิ่นตัดมาใช้งาน113 ปีโดยตรง
อ๋อ ตัดมาใช้ 113 ปีโดยตรง
สงกรานต์มันก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
เฉพาะเทศบาลเขาแก้วพากันเบ่งบาน
จะมาหาดูถูกกันหลาย มาส่วนแล้วก็มาหาดูถูกเพิ่น เขาแก้วคนพอหน้าพาพอเพิ่นที่มาใส่สูทเก่าหามันยังละเฮ้ย
อาจารย์แล้วนะ ขอว่าแม่นบุญสงกรานต์นั้นใส่เสื้อมาบ่คือหมู่เนาะ
เฮ้ย มื้อนี้บ่มาชุดเดียวเด้อ ขอเสียงเขาแก้วหน่อยแล้ว บ่ได้เอาเสื้อเก่ามาเด้อ จักหน่อยสิเปลี่ยนอีกสามชุดพุ้นนะ
เอาเปลี่ยนกับเปลี่ยนชนะ รับ
ตมนำทีมโดยท่านนายกบุญมี ท่านนายกบุญมีไปไหนแล้วครับผม เฮ้ย อีพ่อข่อยเสีย อีพ่อข่อยเสีย อีพ่อข่อยไปไหน
ตอนนี้ตนปากตมให้ตั้งใจเชียร์สนุกสนานกันให้ว่าลืมป้ายพะนะ ลืมป้าย
นี่ละลืมป้ายก็ป้ายน้อยๆ นี่ละน้อยๆ เข้มๆ
อบต. ปากตมกัน อบต. ปากตมคันลืมป้ายก็ยืมป้ายเทศบาลเขาแก้วจักอันได้ไป
เป็นบ้าที่มันคนละชื่อกัน
โอ้ย นั่นล่ะเห็นเทศบาลเขาแก้วมาเอาหลาย เอามาหลายอัน
ปากตมทำอะไรบ้างครับ ปากตม
ตอนนี้ปากตมอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับ ตอนนี้
เดี๋ยว
ฮะ
ประกาศให้แน่ เพิ่นประกาศให้แน่ นายกหายว่าซั่นว่านะ
นายกหาย
มาแล้วครับ นายกบุญมีมาแล้ว
ลักษณะการแต่งตัว แต่งตัวของนายก นายกเป็นเชฟเองจริง
ไปเที่ยวสกายวอล์กจะให้เข้าฟรี
โอ้ย ครับ พ่อเอ๋ย นอกจากเป็นนักบริหารแล้วก็ยังเป็นเชฟพร้อมติพ่อ
เป็นเชฟด้วยครับผม
ป๊าด แล้วตอนนี้
ดินแดนสกายวอล์กที่สวยที่สุดในประเทศไทย มีเสียงกระซิบจากวงในท่านนายกบอกว่า ถ้าใครตบมือจะให้ขึ้นสกายวอล์กฟรี ขอเสียงตบมือดังๆ
อาจารย์สันได้ขึ้นฟรีเบิดเชียงคานแล้วนะ พ่อเห็นตบมือเบิดทุกคนน่ะรอด
คนเอายังใส่
ย่านกรรมการซิมไปหัวไปเนี่ย ต้มปลาของ อบต. หาดทรายขาวน่ะ
มันแม่นใบหยังนะ มันคือจังใบดอกดาวเรืองแท้
ใบมอนบอกฮะ
ใบมอนติ โอเดวไป เขาว่าเป็นใบดอกดาวเรืองติดอก บ่เซฟมันรู้ไป
ใบมอน ใบมอน
ต้มปลาอารมณ์ดีจากหาดทรายขาวครับผม ต้มปลานิล ไม่ใช่ปลานิลธรรมดานะครับ เป็นปลานิลไข่ด้วย
แต่ว่าคักบ่คักตอนตักแกงจนมาพูดตักได้เอาหน้ากากอนามัยออก เพราะว่าหายใจบ่อิ่มท้องจ้า
แล้วก็ซ่าปลา แล้วขาวๆ ขาวๆ นั่นคืออะไรครับท่านนายก
ออดค่ะ ออด ออดปลา
ออดปลาค่ะ
ออดปลา
เราเคยกินแต่ออดปู วันนี้เรามากินออดปลาค่ะ
ท่านนายกก็ยืนคุมเชิงอยู่ตอนนี้
เออ เราคุมเชิงอย่างเดียว เราบ่ได้ทำหน้าที่เชิงครับผม
เรายืนถ่าชิมรสชาติ ก่อนจะเอาไปคณะกรรมการชิม เราต้องตรวจสอบรสชาติซะก่อน
ป้า แต่งพาข้าวงาม แต่ว่าแต่งพาข้าวงามเก่ง หัดใส่ข้าวนะ
เบิ่งบักพริกของ อบต. หาดทรายขาว เบิ่งบักพริกของ อบต. หาดทรายขาว
อบต. บักพริกหาดทรายขาวรับประกัน เอาบักพริกหาดทรายขาวเผ็ดทุกหน่วยครับผม
เผ็ดทุกหน่วยล่ะครับ ว่าเป็นบ้านเพเว่มาดีแถวเนาะ
บ้านนี้ยังเกาะ
บ้านเพเว่
คาน
โดย ไม่ต้องรีบนะจ๊ะ ไม่ต้องรีบ แต่ว่าเขาเสร็จหมดแล้วนะ
โดยท่านนายกชวลิต เวชสวัสดิ์
ครับ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับนายก เหลือต้มอย่างเดียว จู่ฟืนใส่ครับ จู่ฟืนใส่ มันจะสุกไม่ทันเพื่อน
ท่านนายกเหลือแต่ต้มเหรอครับผม โอ้ เหลือแต่ต้ม ไม่ใช่แก๊สเราอ่อนลง อ่อนลง ไม่ใช่แก๊สระเบิดแล้วเหรอครับนายก
ซาปลา ซาปลาเสร็จแล้ว
ตายแล้ว นายกเสี่ยวมาทำมาเติมแก๊สเขามานั่งไก่เลยที่เนี่ย
เป็นสามพาได้กี่พาแล้วครับผม
ครับ ก็ได้สามพานั่นแหละ
โอ้ ได้สี่พาเลย
ได้สี่พา
โอ้ เพิ่นเอาซ้ำให้ต้องสี่พุ้นนะ มีการแถมพร้อม
ขอความกรุณาเชฟเทศบาลธาตุอย่าฟ้อน อย่าฟ้อนจังไหนคือจะฟ้อนจังไหนคือจังป่วยเศร้าไหมนี่แน่นอน
เอา
ลุงอุ้งลุงอุ้ง
ว่าเบิ่งท่าน สจ. ท่าน สจ. ฟ้อนเป็นตัวอย่างว่า ท่าน สจ. กับท่านรองนายกนะ โอ้ย บ่แม่นว่าเป็นอ้ายกับน้องบ่เฮ้ย
ท่าน สจ.
ท่าน สจ. ครับท่าน
กลายเป็นตาพร้อมฮะ
ท่าน สจ. กับท่านรองนายกตกมาปีนี้พากันซุบๆ พร้อมๆ นะสู ทีมธาตุครับ ทีมธาตุ นำโดยท่านรองนายกสุนทร บุญทวินนะครับผม ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว